สวัสดีจ้า สวัสดีตอนเช้าจ้า กินอาหารเช้าพี่น้อง ซื้ออาหารเช้ามากินจ้า กินกาแฟก่อน ผมก็จะหงิกๆงอๆก็เซอะก็เซิงนะคะ วันนี้ถึงเวลาสระผมแล้วจ้ะ <coughs> ผมได้สองวันสระทีจ้ะผม ตอนนี้กำลังฮิตหนักนะคะทางโซเชียลนะคะ เมียฝรั่งจะตีกันจ้ะ <laughs> ดูแล้วก็เขาพูดถึงในการที่หาหาคู่ฝรั่งไง พูดถึงอะนะ ขนาดค่อยนะ ค่อยค่อยมี เฟซบุ๊ก อะไรอย่างเงี้ย พวกคนต่างชาติพวกฝรั่งเนี่ยเข้ามาทักเข้ามาทักเยอะเลยอะนะ พูดถึงถ้าจะมีถ้าจะหาคู่มันก็ไม่ยากนะ พูดถึงอะนะ เออเออเรามี เฟซบุ๊ก อะไรอย่างเงี้ย ฝรั่งเขาก็หาเองอะใช่ไหมล่ะ ฝรั่งเดี๋ยวเขาก็มาหาเราเองอะใช่ไหมล่ะ ตาม เฟซบุ๊ก เราเล่นไลน์เล่น เฟซบุ๊ก อะไรแบบนี้ไง มันก็จะมีคนต่างชาติทักมาใช่ไหม เดี๋ยวก็รู้จักกันไปเองใช่ไหมล่ะ ไม่ต้องไป แต่ว่าอย่างว่าแหละ ก็แล้วแต่นะ อันนี้ไม่อยากพูดมากนะคะ เดี๋ยวจะโดนไปด้วยจ้ะ <laughs> เราไม่เกี่ยวนะคะ เราเป็นเมียฮ่องกงนะคะ เมียจีนนะจ๊ะ เราไม่เกี่ยว เราไม่ใช่เมียฝรั่ง <laughs> ไม่พูดถึงในการช่องทางที่ว่าหาคู่นะ พูดถึงมันไม่ยากอะไรหรอก เรามีเฟซเราเล่นเฟซเนี้ย ก็มีคนต่างชาติทักมาเราก็คุยไปอะไรอย่างเงี้ย แต่ส่วนมากชาวต่างชาติฝรั่งทักมาค่อยจะไม่สนใจอะค่อยจะค่อยจะบล็อกไปไง ค่อยจะบล็อกไปเพราะว่า <coughs> ค่อยไม่สนใจ ค่อยมีลูกมีผัวแล้ว ค่อยไม่สนใจไง ค่อยไม่ได้เป็นโสดไง ค่อยเลยไม่พูดเสียเวลาค่อย ใช่ไหมล่ะ เอาให้คนไว้ให้คนที่เขาโสดนะเขาเขาต้องการหาคู่นะ ให้เขาคุย เนี่ยมาหาค่อยบ่อยบ่อยเลยนะ คนต่างชาติคนฝรั่งนี่นะ เออ <laughs> เดี๋ยวนี้ฝรั่งเขาฉลาดจ้ะพี่น้อง เราอะเราพิมพ์ตัวหนังสือเป็นภาษาไทยไปน่ะ ฝรั่งเขาเอาไปแปล เอาไปแปลใน Google เขารู้ว่าเราพูดอะไร เวลาเขาพิมพ์ออกมา เขาก็พิมพ์ภาษา เขาก็พิมพ์ภาษาอังกฤษ แต่ว่ามันแปลเป็นไทยออกมาจ้ะ โดยอัตโนมัตินะ มันไม่ต้องกลัวหรอกว่าจะไม่รู้อะนะ ฝรั่งก็ฉลาดจะตาย ใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวนี้มันแปลได้จ้า เราพิมพ์ภาษาไทยมันก็แปลได้ ถ้าเกิดเขาอยากรู้ว่าเราพูดอะไรน่ะ เขาเอาไปเข้า Google แล้วเขาก็แปลได้ ใช่ไหม เออไม่ยุ่งยากอะไรหรอก สมัยค่อยสาวๆค่อยจะไปเที่ยวไหนก็มีแต่คนต่างชาตินะค่อยทักค่อยอะไรนี่นะแต่ค่อยไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะค่อยเป็นคนที่ไม่ค่อยสนใจจ้าเป็นคนที่ไม่เห่ออะ <laughs> ค่อยเป็นคนที่เฉยๆแต่ว่ามามาก็มาแต่งงานกับคนต่างชาติได้นะ <laughs> จริงๆแล้วเป็นคนที่ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่หรอก ไอ้เรื่องที่มีคู่นี่นะ ทั้งคนไทยทั้งคนต่างชาติเนี่ยค่อยเป็นคนที่ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะเรื่องผู้ชาย เรื่องผู้ชายนะเพราะว่าค่อยไม่คิด ค่อยไม่คิดถึงเรื่องการมีแฟนแบบนี้ไงแต่ทีนี้มัน เนี่ยสามีปัจจุปัจจุบันเนี่ยมันกับแฟนคนเก่าอะนะ มันเป็นอะไรที่บังเอิญจ้ะพี่น้อง เนี่ยมันบังเอิญ มันเป็นอะไรที่บังเอิญที่ได้มาอยู่ต่างประเทศนี่นะมันเป็นอะไรที่แบบ ที่จริงเราไม่ไม่เราไม่ชอบอะเราไม่ได้สนใจอะไรมันก็มาได้อะพี่น้อง บางคนเขาตั้งใจยังไงเขาก็อยากจะมาเขาก็ไม่ได้มานะบางคนอะบางคนไม่ได้ตั้งใจเราไม่ได้คิดไม่ได้อะไร อยู่ๆมันก็มามันเป็นตามดวงจ้ะพี่น้อง <laughs> อยู่เมืองไทยมีที่มีทางค่อยค่อยทำมาหากินค่อยก็ไม่ได้อดอยากเด้อถึงไม่ร่ำไม่รวยก็ได้ ไม่ได้อยากมาดอกเด้อเมืองนอกเนี่ยเออขอให้มีที่มีทาง เออทำสวนทำนาทำไร่ทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดมีอ่ะมีที่นาแบบแต่ว่าพอทำกินนะนะ ที่นาน้อยเออเราเรามีครอบครัวต้องดูแลมีพ่อมีแม่ เราก็ไม่ต้องหาผัวเออเราก็ทำมาหากินไปกับพ่อกับแม่นั่นแหละเราไม่ต้องไปหา <laughs> หาแล้วมันมีลูกมีเต้าใช่ไหมล่ะก็ต้องมาเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าจะเอาที่ไหนมาเลี้ยงล่ะใช่ไหมล่ะ จะพูดให้ฟังถึงเรื่องความคิดนะของก้อยนะ เนี่ย ค่อยก็มีลูกคนเดียวเนี่ยดิค่อยก็มีลูกคนเดียวนะเนี่ย ไม่ได้มีหลายคนดอกเด้อ ก็เอาลูกคนเดียวนั่นแหละ ลูกก็โตแล้วลูกก็ทำงานแล้ว ทีนี้ก็ ภาระก็สบายแล้วไม่ค่อยมีภาระอะไร แต่ภาระก็เรื่องแม่เนี่ยแหละแม่ที่ต้องดูแลที่เมืองไทยนะตอนนี้มีแม่อยู่คนเดียวจ้ะ ถ้าแม่ไม่อยู่ก็หมดหน้าที่ละจ้ะหมดหน้าที่หมดภาระละจ้ะ ตอนนี้ก็ยังส่งเสียให้แม่อยู่แม่ไม่ได้ทำงานแม่แก่แล้วแม่อยู่บ้าน อาศัยลูกให้มั่ง ได้บัตรคนจนได้บัตรคนพิการได้บัตรสวัสดิการ คนสูงอายุ ก็ได้เงินค่าเช่าที่กินมั่งก็อยู่คนเดียวเนาะคนแก่เนาะ ใช่ไหมล่ะแกก็มีพอกินอยู่แล้วแหละ วันนี้ตื่นมายังไม่ได้ทำอะไรนะว่าจะซักผ้าเดี๋ยวรอก่อน รอสักสามโมงก่อน เดี๋ยวรอสักไม่ใช่สามโมงรอสักเก้าโมงเช้าก่อน <laughs> อยู่นี่สบายจ้ะพี่น้องตอนนี้นะฮ่องกงนะเงียบสงบจ้ะไม่มีอะไรนะ ไม่เห็นมีข่าวฆ่าฟัน หรือว่าจี้ปล้นอะไรเงี้ยก็ไม่มีนะมันเงียบมันสงบ มันเงียบมันสงบมันสบายมันอยู่สบายจ้ะพี่น้องแตกต่างจากที่เมืองไทยอะนะ เมืองไทยมันวุ่นวายจ้ะพี่น้องมันเป็นเมืองที่ ประเทศเราอะไรก็สนุกอะ แล้วความสนุกมันก็ทำให้คนแบบว่า ลำบากอยู่เหมือนกันนะ แต่ความสนุกนะคนไทยชอบสนุกไงชอบชอบร้องรำทำเพลงอะไรอะไรก็มีเนาะ แต่ที่นี่มันไม่มีน่ะ พูดถึงเมืองไทยอ่ะจะทำอะไรก็ได้นะ พูดถึงมันสบายมันอิสระนะ เพราะว่า มันไม่ค่อยมีกฎระเบียบอะไรเหมือนต่างประเทศนะต่างประเทศประเทศที่เขาเจริญแล้วเขาจะมีกฎระเบียบอะนะในการเป็นอยู่ของคนอ่ะนะพูดถึง อย่างว่า บ้านใครจะไปเปิดลำโพงเสียงดังๆเปิดเพลงเสียงดังๆแล้วเต้นอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีไงที่นี่มันไม่มีนะ ก็ห้ามไม่ได้นะนะมันมันผิดกฎหมายจะอย่างนั้น รบกวนในการเสียงดังของชาวบ้านเขา ตำรวจเขาห้ามก็ไม่ให้เปิดมันผิดกฎหมายจ้า ที่นี่ไม่มีนะคะ อะไรก็เป็นกฎระเบียบเพราะว่า ถ้ามันจะเจริญมันต้องมีกฎระเบียบก่อนนะประเทศนะนะ ส่วนมากคนไทยอะไรก็แล้ว แต่จะอะลุ่มอล่วยกัน คือไม่ค่อยถือกฎระเบียบเท่าไหร่นะ มันก็เป็นอย่างนี้ มันไม่ค่อยดี มัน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 มีอะไรที่แบบมันยุ่งยากนะ พูดถึงนะ คนก็ไม่ค่อยจะยอมรับอะไรเท่าไหร่ไง คนไทยอะนะ เดี๋ยวจะไปชงกาแฟอีกแก้วหนึ่ง เดี๋ยวไปชงกาแฟอีกแก้วหนึ่งวันนี้ก็แค่นี้แล้วจะมาทักทายเข้ามาทักทายเฉยๆวันนี้จะมีคลิปอะไรดี จะทำคลิปอะไรดีเนาะ ก็ทำไปเยอะแล้วนะคลิปนะ บางวันค่อยลงคลิปไปลงเป็นห้าหกคลิปนะบางทีอะนะค่อยทำคลิปอะ ห้าหกคลิป คนดูสองสามคนแค่นั้นเอง บางทีก็ขยันมากไป <laughs> บางทีก็ขยันมากไปก็บอก แล้วทำคลิปเยอะๆก็ลงเยอะๆเอาคนดูก็สองสามคนเหมือนเดิม <laughs> อย่างนี้แล้วจ้ะเออ ไปแล้วพี่น้องแค่นี้จ้ะบ๊ายบายจ้า